มันสละเลย ทำทัน
นี่นะคะเรามาถึงอีกแล้วจะพาเธอนั้นไปลอยทะเล นี่นะคะ บรรยากาศ หาที่จอดรถก่อนจบ อันนี้นะคะชื่อว่า The Loft นะคะ บรรยากาศของห้องนะคะ มีอ่างนะคะนี่ ชุ่มชุ่ม นี่นะคะเป็น Twin Bed นะคะ แล้วก็มีระเบียงนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นร้านคาเฟ่นะคะ นี่ ติดทะเลนะคะ280ตัดบัตรใช่ไหมคะโอเคขอบคุณค่ะ happy สงกรานต์ค่ะ
แต่ว่าสงกรานต์
ค่ะ นี่นะคะเป็นคนดีนะคะนั่งแกร็บมาเท่าไหร่คะเพื่อนหญิง
180 กว่าบาทไกลมาก
160ค่ะ
อ๋อเหรอ
30 นาทีนะคะ
หน้าเขา
แล้วเขามาเบี่ยงฉันก่อนฉันก็เลยเบี่ยงกลับ
แต่ว่าเขายิ้มมากเลย
<laughs> เขาถามว่าอ้าวรอข้างหน้าไม่บอก
อ๋อเหรอ
อ้าวไม่ถามเขาหัวเราะแล้วกูกด
เออ
ไม่อยากได้ลายเสือ
ว้าว
เพราะว่าฉันจะไปทะเลแล้วไม่รู้
เอ๊ะเออว่ะน่ารัก
อยากตัวเล็กจังเลย
อุ้ย สวยนะใส่กับบอดี้
อยากเห็นอะไปเดิน
ถ้าอีนุชเห็นนะ อีนุชชัด
เออกูชอบโอ้ยวันนั้นกูจะซื้ออยู่แต่มันไม่มีไซส์ L
ๆอีนุชชัด
เนี่ย พระอาทิตย์กำลังจะตกแล้วค่ะ ไปไหนมา ร้านขายผลไม้นะคะ ซื้อแหละ เฮ้ยอันนี้น่ากินมากสตรอเบอรี่เนชรา ตลาดของกินตลาดถนนคนเดินของบางแสนนะคะ วันนี้แบบคนไม่ค่อยเยอะหรือว่ายังไม่ดึกวะ
น่าจะคนไปเที่ยว
อุ้ยอยากกินแข็งใสอยากกินน้ำไปเนี่ย
ร้านสวยมากเลย
กุ้งเลยค่ะกุ้งพิเศษปะคะ <laughs> อุ้ยอันนี้น่ากินอ่ะ นี่ไงกินแซลมอน กินเปล่า นี่ หมายความมึงกินไม่ตรงเวลาหรือเปล่า นี่นะคะ อีกร้านหนึ่ง ราคาไม่แพงนะคะ ใช่นะ ว้าว ไม่ใช่ เนี่ยค่ะ คนก็ไม่ค่อยเยอะนะคะ ไม่รู้ว่าเขาอาจจะไปเที่ยวอะไรนะ ต่างประเทศสงกรานต์นะคะ ไหนอุ้ยชุดนี้เก่งมาก เก่งมาก นี่นะคะ บรรยากาศตอนกลางคืนค่ะ พามาชมนะคะ No one swimming นะคะ นี่ชิลมาก นี่นะคะ บรรยากาศนี่ นี่นะคะ เราก็กำลังจะนั่งตุ๊กๆมาที่เกาะลอยนะคะ วันนี้เราจะไม่พลาดแล้ว <laughs> เอารถมาไม่ได้จอดนะคะ Say hi Hello หลังจากซื้อตุ๊กอุ้ย60 บาทไปแล้วนะคะ
คนละ60 บาท
คนละ60นะคะ เราก็มาต่อแถววันนี้ต่อแถวยาวมาก
อันนั้นไหม
แต่ว่า เราต้องใส่ชูชีพนะคะ
สาธิตวิธีการใส่ชูชีพ
มาดามคะมาดามอิงเกาะสีชังนะคะ today ก็แบบ
หมาดำค่ะ
so hot
หอนมากเลย
hot สุด ไปปะ
เออเดินมาถึง
แต่ว่าเราจะไม่เดิน ไปนะคะ วันนี้ฝากรถไว้กับน้องสกูปปี้นะคะสกูปปี้ นี่นะคะเป็นร้าน ไอคาเฟ่ไอริสแฟน
เขาขับซ้ายขวาวะ ซ้าย
ขายแหมถ้ามันอยู่ต่างประเทศ
มันลืมค่ะเพื่อน
ก่อนเนาะ นี่เลย
เออนี่ไงลมๆนี่ไง
นี่ นี่นะคะ Oh my goodness.
Oh my god แน่
Let's go.
มาดามมาดามคุณทั้งบอก
ร้อนมากค่ะ อร่อยดีมาก Can you eat cheesecake? Can you eat cheesecake? เออ กินไปเถอะไม่นี่นะคะเป็น คาปูชิโน่ เป็นสตรอเบอรี่นะคะ นี่นะคะคือเส้น หาดถ้ำพังนะคะทุกคนแต่ดิฉันก็ไม่รู้ว่าอุ๊ยหาเร็วมาก โอ้ยนี่นะคะ ที่จะชื่อว่าหาดถ้ำพังนะคะ ตอนนี้ร้อนมากค่ะคุณหม่ำ นะคะคือไอโฟนตรงนี้นะคะโปรดระวังนะคะ โอ้ว้าวโอ้ว้าว It feels so good. It feels so good. ทุกคนดูน้ำทะเลกับ นี่นะคะ Hello. You do? Yeah. I come to beach. You never go before, so I keep it. เออ น่ารักดิ เออ วอล์กค่ะ เออแต่หมึกทำมานะคะ <laughs> เดี๋ยวเอามา ค่ะค่ะ นี่นะคะ ออกจากถ้ำพังแล้วนะคะ พร้อมเลย ไปละ ขอร้องอยู่ แต่ว่าตรงนู้นคือแหลมตะพงค่ะ แต่ว่าตอนนี้คือ น้ำมันสวยมากตอนที่กูมาคือ มันจะปิดแล้ว
ก็เลยไอ้นี่เหรอ
แต่ว่าตรงนี้คนน้อยตอนที่กูมาคนเยอะมาก
อันนั้นก็เข้าไปวิจิตรถ้ำเหมือนกัน
Yeah ย้อน
มึงเคยเข้าไปขยะมาแล้วหนึ่งอัน
นี่นะคะ มุมมหาชนที่เดิมที่ดีนะคะ
รู้ป่ะหายไปไหนสวยตรงนี้ก็สวย ชอบสวยที่ตรงกลาง
สีชังนะคะ Unseen Thailand Thailand แต่ตอนกูมามันแบบ อ๋อแล้วก็ไปทางนี้เป็นสะพานนะคะ เป็นสีที่หอค่ะ
ใช่เหรอวะ แล้วก็ซ้ายอีกเหรอ
นะคะ
อ้าวแล้วไปทางไหนอ่ะ
ดูแล้วอ้วนเลย
GPS พามาถูกทางปะเนี่ย
น่าจะถูก แต่ว่ามันเป็นอะไรที่เอาของมาเนาะ ไกลเลยเหรอ อ๋อนู่นไงโนเทล
เหมือนอารมณ์ว่าให้ชิวๆมันมีรถของเขาเรียกว่าอะไรอะ
แต่ใครจะไปส่งไปรับไปส่งไปรับ
ว่ามันมีรถของโรงแรมกูเคย search อยู่
ใช่ แต่ว่าหมายถึงว่ามึงอยากจะออกไปเองอะ
อ๋อมอไซค์นะคะ
นี่นะคะโนโวเทล ถึงแล้วโนโวเทล ตั้งอยู่ตรงนี้เลย ใครอยากจะมาพักชิลๆก็มาได้นะคะเงียบสงบมาก
เดี๋ยว ในที่สุดเราก็มาเช็คอิน
What is this?
Not yet นะคะ
OMG
in 1 minute ว่ารถคุณป้าเขา
ไม่
ใหม่นะคะเบรกดีค่ะอุ้ยยังมีคนมาอยู่นะคะ
<laughs>
แต่ว่าเขาลงไปข้างล่างเยอะ
ใช่ถึงแล้ว เนี่ยกลับ
ขอ
ค่ะ
นี่ไงเอา
ทำจอกจอกจอกนะคะ ถึงแล้ว
อุ้ยเรียกยามาด้วย
ค่ะ
หนูไม่มีแบงค์20อ่ะ แต่บอกว่าทางนั้นไปไหนวะ
อืม
จำได้ปะ
ใช่ Welcome to Rome
ของนั้นเปล่า
โอ้น้องร้องมา
อุ้ยจริงๆเหรอเนี่ย
ตอนตัวนี้คือใสมาก
ก็เหมือนไอ้นี่ไงเกาะเสม็ดอะที่เคยไปแบบว่าบางทีก็สวยบางทีก็แบบไม่สวย เกาะเสม็ดส่วนใหญ่ไปแล้วน้ำจะฟ้าใช่ไหมแล้วก็ไปอยู่ช่วงนึงน้ำมัน แต่นู้นอะถ้าเลยสะพานไปอะ
ไม่ค่อยมีอะไรเลย
โยนไปหรือเปล่า
ไม่ เฮ้ยมึงตรงนี้คือแบบ
มาส่งเหรอ โอ้ยไงเห็นไหมเขาชี้เห็นปะตัวรอบเนี่ยนี่มีอันนี้ก็มีนี่
เลย ไว้อ๋อเหรออุ๊ยตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มี
ไปได้
กระรอกขาว
เออสีขาวเลยอ่ะ
ท่านผู้ชมเห็นไหมคะเป็นกระรอกขาวนะคะ
ขาวล้วนเลยเล่นกันใหญ่เลย
ใช่ แล้วมันอยู่แบบตามธรรมชาติด้วยอะ
เออใช่ for real for real หมาเล่นกันหรือหมาไล่
ค่ะ
เอาวน ระวังนะมีแบบว่าขวด
อืมสกปรกอ่ะ ก็มีหอยเยอะมาก
แข็งออก
ไหน โอ้โอ้ตายแล้ว
ตายเลย
ใช่ นี่นะคะ เราก็สิ้นสุดการทัวร์ exploring ของเกาะสีชังแล้วนะคะ เราจะมาคืนรถมอไซค์นะคะนี่
มอไซค์
โอเค สปีดโบ๊ทเท่าไหร่อ่ะ ค่ะ
โอเคค่ะ
อ๋อ
เอามะม่วงไหม
เออ
เอามะม่วงอัน
เท่าไหร่คะ
ไม่มันสีขาวอ่ะ
นี่นะคะ60 บาท ขึ้นเรือครั้งลำนี้ พบกับโรงแรมนะคะ สภาพ เคล็ดลับ ความอ้วนนะคะ
ใช่ใช่
นี่ ชื่อว่าป้าชำนาญใจดีนะคะ ค่ะ